โอเคค่ะน้องจิมมี่กับซีคะพูดถึงการมาร่วมงานที่ TK Park วันนี้หน่อย
เออเหมือนเราเหมือนตัวซีเองอะได้ย้อนความหลังคือเรามาที่นี่อยู่แล้วแล้วก็คือ ชอบที่แบบ ซีชอบบรรยากาศมากกว่าโดยการอ่านเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นพื้นที่ที่แบบเรารู้สึกผ่อนคลายอะไรแบบเนี้ยจะทำให้เรารู้ อ่านได้ดีแล้วก็ความรู้มันเข้าตัวได้ง่าย
ครับตัวจิมก็คล้ายๆกับน้องซีเหมือนกันก็คือเหมือนเราได้ย้อนความหลังมาคือก่อนหน้าที่เราจะไปเรียนหมอที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็อยู่ที่กรุงเทพเรียนอยู่อัสสัมชัญครับซึ่งช่วงนั้นน่ะตอนที่เราจะอ่านเตรียมสอบเข้า entrance เนี่ยเราก็หาเปลี่ยนที่อ่านหนังสือบ่อยคือเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือที่บ้านอยู่แล้วเราก็จะหาที่อ่านหนังสือไปร้านกาแฟบ้างหรือว่าอันนี้ TK Park ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่จิมเคยมาอ่านหนังสือเหมือนกันก็เลยเหมือนว่าเฮ้ยได้ย้อนความหลังมาซึ่งพอเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่า TK Park เนี่ย เขาดูแลสถานที่ได้ค่อนข้างดีดีมากๆเลยคือเข้ามาแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันมีเกินแบบ6 ปี7 ปีหรือว่าเท่าไหร่จิมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปเรียนหมอด้วยซ้ำเลยครับพอกลับมาก็เลยที่นี่ก็ยังดูใหม่ดูพัฒนาดูอะไรตลอดเนี่ยครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้อะค่ะหนังสือที่เราชอบอ่านเป็นประจำหรือว่าอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้อ่านบ้างเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โห อันนี้แล้วแต่คนเลยเนาะเพราะว่าคือซีว่าอย่างแรกเลยคือต้องเลือกที่ตัวเองชอบก่อน พอเราทำอะไรสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราสามารถทำได้นานอย่างที่เฮียจิมบอกเลย
อืม
แล้วมันทำให้เราอะเรียนรู้ได้เร็วกว่าหนังสืออื่นๆพอเราแบบ อ่านหนังสือที่ตัวเองชอบแล้วเราก็ค่อยๆขยับไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆพอมันเข้ามาหาลัยเดี๋ยวเราจะต้องปรับตัวแล้วก็อ่านหนังสือใหม่ๆเอง ว่าแบบนี้
ครับ ส่วนถ้าเสริมจากน้องซีเนี่ยช่วงนี้หนังสือที่แนะนำใช่ไหมครับนี่แหละครับรักสลับโลกครับเล่ม 1กับเล่ม2อ่านให้จบก่อนหรือว่ายังไม่
อ่า
อ่านก็ได้มาดูซีรีส์ก่อนแล้วค่อยไปอ่านกลับไปอ่านก็ได้เหมือนกัน <laughs> ครับผม
เห็นว่าได้ไปเดินชมบรรยากาศใน TK Park ของเราแล้วนะคะ ชอบแบบมุมทางไหนในนี้บ้างที่สุด
รังผึ้งคือ <laughs> คือเราอ่ะมีความทรงจำที่แบบปีนขึ้นไปแล้วก็ไปอ่านหนังสือแล้วเรารู้สึกว่าเออมันยังเป็นความทรงจำที่เรายังไม่เคยลืม แล้วก็อยากจะขึ้นไปนอนแล้วก็อ่านหนังสือใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็คือตอนนั้นซีจำได้ซีมากับญาติๆแล้วก็มาคือมาเที่ยวมาอะไรแบบคือเราก็เป็นคน จะบอกว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอยู่ข้างนอกมากกว่า <laughs> แล้วเราก็เข้ามาเราก็เอ้ยเจออะไรใหม่ๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นดีแล้วก็อยากมาอ่าน
ส่วนจิมชอบตรงนั้นครับวิวเป็นวิวที่คือมันเป็น ไม่กี่ที่อะที่จะมีที่อ่านหนังสือที่ดูนั่งอ่านแล้วก็มีวิวให้ดูไงครับ
แล้ว ฝากงานวันนี้หน่อยว่าที่เรามาเนี่ยเชิญชวนให้คนมาอ่านหนังสือที่นี่นะคะ หรือว่า
อ่า
ร่วมกิจกรรมของเรายังไงบ้าง
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ TK Park ขอฝากด้วยนะครับก็ จริงว่าการอ่านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือสถานที่แล้วก็สภาพแวดล้อมของการอ่านของเราก็ควรจะดีด้วยครับถ้า เราอยากจะหาที่อ่านหนังสือดีๆสักที่หนึ่งหรือว่าอยากจะหาหนังสือไม่รู้จะอ่านเล่มอะไรดีอย่างเงี้ยครับก็สามารถแวะมาที่ TK Park ได้ที่นี่ก็คือสถานที่ก็คือดีแน่นอนเหมาะสำหรับการอ่านอยู่แล้วแล้วก็หนังสือมีหลากหลายครับแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยมี พี่ๆหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ TK Park เนี่ยคอยให้บริการหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับการอ่านหนังสือได้ดีมากๆเช่นเดียวกันครับ
ก็ใครที่แบบไม่สามารถมาอ่านที่นี่ได้ก็เราก็มีแอปพลิเคชัน My TK Read ก็คือเราก็เปิดแอปพลิเคชันอ่านในมือถือหรือแท็บเล็ตของเราได้เลย ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย ความรู้เราก็อยู่รอบๆตัวเรา ก็ฝากอยากให้เด็กๆรุ่นใหม่ก็ พัฒนาการอ่าน เพราะว่ามันสำคัญกับทุกคนครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้น้องๆฝากผลงาน ตอนนี้และในอนาคต
<laughs> ตอนนี้ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Vice Versa ครับรักสลับโลกจะ
ครับ
on วันเสาร์ตอน 2 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 แล้วก็ช่อง YouTube GMMTV ครับ
ครับแล้วก็ขอฝากเพลงประกอบซีรีส์นะครับเป็นเธอใช่ไหมของซีนะครับแล้วก็ The Key เพลงคู่ของเรานะครับ
ในปีหน้าก็
ปีหน้า
ยัง
ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบ แต่ยังไงก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เร็วๆนี้
<laughs> ยังไม่ทราบฮะ
<laughs>